ยืนยก
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงหาเงินยามว่างนะครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับผมที่อยากจะหารายได้เสริมพิเศษในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับผมก็สามารถ add กันมาได้ที่ @789funG นะครับผมก่อนจะ add นะครับมีหลายๆคน add ไปและไม่หาไม่เจอนะครับผมต้องบอกเลยว่าต้องมี at นำหน้าเสมอนะครับผม at แล้วก็789 ฟันจีต้องที่นี่ที่เดียวชัวร์ 100% ผมรับประกันให้เลยนะครับผม 100% เลยนะครับอย่าลืม add กันมาได้ที่ @789 ฟันจีครับผม
สวัสดีครับ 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 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ <laughs> โคตรมันเลย มันจัด LS เหนื่อย เหนื่อยพ่อหน่อยยกล้อเลย มัน ยะแค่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 เด้ สวัสดีครับ เห็นออกตัวเมื่อกี้เกือบชนนะนะ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ปวดหลัง ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ โอ้ยเหงื่อไหลเยอะโพดว่ะ สวัสดีครับ โอ้โหสวัสดีครับ ยกล้อไหม ยกล้อไหม ยกล้อ จริงเหรอ สวัสดีครับ ยืนยก นี่น้องเบนนะเสียเบนนะเพิ่งทำยูทูบมาเนี่ยสายยกสายยก เดี๋ยวมาดูการยกล้อเวฟนะฮะสวยๆ เฮ้ย มันโพดมา <laughs> ได้ เฮ้ย เชี่ย ดู เฮ้ย เอ้แม่งทิ่มยางเลย
ย้ำกันอีกทีนะครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านไหนที่กำลังดูคลิปจะจบแล้วนะครับผมย้ำไปอีกทีว่า S789 ฟันจีชัวร์ 100% นะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่อยากจะหารายได้เสริมพิเศษนะครับผมหรือว่าอยากจะหาเกมใหม่ๆลองเล่นดู สามารถเข้ามาหากันได้ที่นี่ S789 ฟันจีตอบโจทย์คุณได้แน่นอน 100% ครับ